สวัสดีค่ะ วันนี้นะก็เป็นกิจกรรมนะจัดเตรียมทำพานสำหรับไหว้ครูนะ ของชั้นป.4 ของพวกเรานะคะ ตามไปดูความวุ่นวายและความน่ารักของพวกเราได้เลยค่ะ
ใช่ครับพอได้อยู่ไหมครับ พอได้อยู่ครับดอกไม้ครับ
ดอกไม้ของตัวเองแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณคะหาไม่เจอหาให้หน่อย
ไหนดูดิ อ้าว แล้วของบีมา
ยังไม่ทำให้เสร็จ
เอาเหรอไหนของปุ้ยอ่ะ นี่ดอกไม้สวยมาก
ลงมือเลยนะ
นะ วิธีเหรอไม่มีที่ปักเหรอ
ครับเปิดเพลงเป่าอามให้ฟังหน่อยครับ
หืม
เปิดเพลงเป่าอามให้ฟังหน่อยครับ ครับครูจิ๊บครับถ้าเลือกตั้งมาถึงนี่ครับอุปกรณ์หาเสียงครับ ตัดครับผมมีอะไรจะให้ครับ
โอ้รักครูครับครับผม
อยู่นี่แหละเขียนเอง
นะใคร อันนี้ใช้พรุ่งนี้เหรอคะ ใช้เมื่อไหร่พรุ่งนี้ โอเค สวย
ถ่ายเดินใช่เหรอ
อ้าวดู โอ้อันนี้พานของผู้หญิงหมดนี่คือทีมงานทีมผู้หญิง โอเคนี่ทีมผู้หญิงนะเรียบร้อยของผู้ชาย
เราชายชาติอกสามศอกครับ
ฮะ
พวกเราลูกผู้ชายอกสามศอกครับ
อ๋ออันนี้คือทีมผู้ชาย แต่ดูนี่ใครมองไม่เห็นหน้าในเป็กไม่เห็นหน้าเลย โอ้โหโอ้โหไอ
เขาไม่ได้ทำ
มาแล้ว
เขาไม่ได้ทำอะไรแล้วครับเขาไอ
น้ำมนต์ โอ้เทียนฟ้าอีกแล้ว โอ้นี่เราต้องมานั่งมา modify นะครับเพราะว่าพานของเรานั้นตั้งไม่อยู่นะครับ
ใช่ครับ
modify ให้เสร็จนะครับ
โอ้ยยังวันเรือล่องเลยนะครับ